สวัสดีค่ะ แนวทางหุ้นวันนี้นะคะ หุ้นวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ค่ะ มีเลขดังนี้นะคะ 01 09 17 29 36 49 65 86 87 89 91 และ 93 ค่ะ เด่น 6 นะคะ วันนี้เลขที่เน้นก็คือ 36 65 และ 86 ค่ะ ที่มีเลข 0 ก็จะมี 01 และ 09 ค่ะ ที่มีเลข 9 ก็จะมีหลายเลขเลยนะคะ 09 29 49 89 91 และ 93 แนวทางหุ้นวันที่ 8 มิถุนายน 2565 นะคะ วันพุธค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมแนวทางหุ้นด้วยกัน ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ